กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สองตัวล่างสูตรนี้ยังปังอยู่นะครับ พี่น้องบางคนบอกว่า สูตรที่เดากับเขาเนาะห้าห้าห้าว่าสั้น นี่ก็ประมาณร้อยกว่าใบนะครับแต่หกหนึ่ง มีใบเดียวนะครับ ตัวกันตัวเน้นไม่มาครับ ก็ต้องยอมรับสภาพแต่ว่า สูตรนี้ยังปังครับผม เด่นล่างสูตรนี้ หนึ่งห้าหก ออก หกหนึ่ง ถ้าออกหกสองนะพี่น้อง ถึงกับตัวสั่นกันเลยทีเดียวครับผม หนาวครับ <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่เข้ามารับชมครับผมครับ <coughs> กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามา ติดตามนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมครับ สูตรนี้ เอ่อ สูตรนี้เราใช้ สิบล่าง บวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สอง บวกหลักร้อยครั้งที่สามแล้วก็บวกสี่บวกหนึ่งครับผม สิบล่างก็คือเลขหกนะครับสิบล่างคือเลขหก สิบล่างคือเลขหก หลักร้อยครั้งที่สอง ก็คือเลขสอง หลักสิบครั้งที่สองคือเลขสี่ หลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขศูนย์นะครับ ก็คือ หก บวกสองบวกสี่บวกศูนย์ครับผม ได้สองได้สองว่าท่าน พายกระซิบบอกว่าได้สองว่าท่าน สิบล่างก็คือเลขหก บวกหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสอง หลักสิบครั้งที่สอง ก็คือเลขสี่ บวกหลักร้อยครั้งที่สามคือเลขศูนย์ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง ก็คำนวณได้เลขสอง <coughs> บวกสี่เท่ากับหก บวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด นะครับ คลิปนี้ทำเป็นสองตัวล่าง นะครับทำเป็นสองตัวล่างเลยนะครับ <coughs> ล่มดีชะเนาะตรงหน้าเนาะ ตัวเน้นไม่มาครับ มาตัวไม่เน้นนะครับแต่ก็มานะครับ อืมหกสองพนะเตะเข้าโกตัวเองหกหนึ่ง <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดรวดนะครับ หกเจ็ดมาหนึ่งตัวล่าง ก็เข้าที่เลขหกครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดรวดนะครับ ขอบคุณพี่ ท่านนั้นนะครับบอก บอกว่าสูตรอีเดา กับเขาเนาะห้าห้าห้า มาสั่น เอาครับผม เดากับเดาครับใช่ครับมันก็เป็นการคาดเดาอยู่แล้วครับผม สูตรนี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุด ออกหกหนึ่ง หลุดครับผม แต่ก็จะทำต่อนะครับเพราะ นะครับเพราะว่า เขาเพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับเขาเพิ่งหลุดงวดเดียว สูตร สิบล่างบวกสิบล่างบวกร้อยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม แล้วก็บวกสามบวกสามคงที่นะครับ สิบล่างก็คือเลขหก สิบล่างคือเลขหก ร้อยสองร้อยสามสิบสาม ร้อยสองคือเลขสองร้อยสามคือเลขศูนย์ สิบครั้งที่สามคือเลขศูนย์ ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สาม แล้วก็เลขสองนะครับ ก็คือหกบวกสอง บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองครับผม โอ้ลมดีแท้เนาะ สิบล่างคือเลข หกบวก หก บวกร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสอง บวกร้อยครั้งที่สาม สิบ หน่วยบวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สาม ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สามคือศูนย์ ศูนย์ สอง หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสอง ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสอง ได้สิบหก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง <coughs> มีตัวชนไหมเนี่ย ไม่ชน กระช่างกระช่างกระช่าง หกสอง ก็คือ สูตรนี้คำนวณได้ <coughs> สูตรนี้คำนวณได้หกเก้าสองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบสิบสองสิบสี่สิบหกหกเก้าสองเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคสูตรนี้คำนวณได้หกเก้าสองครับผม เขียนตรงไหนดีเนาะ สูตรนี้คำนวณได้สองหกเจ็ดนะครับ สอง หกเจ็ด สูตรนี้คำนวณได้ หกเก้าสอง หก เก้า สอง งวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมยังไม่มีตัวเทียบยังไม่มีตัวชนนะครับเพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับผมยังไม่มีตัวชนนะครับยังไม่มีตัวเทียบ แต่สองสูตรนี้เขาก็ชนกันเองละ สอง หกเจ็ดเก้าขึ้นหน่อยเถอะเนาะ สองหกเจ็ดเก้า สองหกเจ็ดเก้ามันก็ได้แค่หกชุดแต่ถ้ารวมเลขเบิ้ลก็เป็นเก้าชุดก็ สอง หก สองเก้า สอง สอง หกหก หกเก้า หกสองนี่ ชนกันเอง <laughs> งวดที่ผ่านมาเน้น สองหกหกสอง เขามาหกหนึ่ง ไม่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ พูดแล้วเตะเขาโกเจ้าของ <coughs> คือทะเบียนรถผมหกสองครับผม หกศูนย์หกสอง อ่าแล้วก็เจ็ด หก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง อืม สูตรนี้เหรอ ถ้าเราลดแต้มหนึ่ง ถ้าเราลดแต้มหนึ่ง ก็จะเป็นหก สองห้า หกห้าเจ็ดห้าเหรอ สองห้า หกห้า เจ็ดห้า สองตัวล่าง สูตรที่สองนะครับผมครับแต่ว่า ลงเป็น คลิปแรกของงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมครับผมครับ ตัวที่ชนก็คือสองกับหก ถ้าชนสองตัวก็ไม่แน่สองกับหกมาหนึ่งตัวก็ได้ สูตรนี้นะครับ ได้ตามสูตรนี้เนี่ยสองกับหกมาหนึ่งตัว ครับผม สูตรนี้นะครับเก้าชุดตรง เก้าชุดตรงครับผม สองหก สองเก้าสองสอง หกหกหกเก้าหกสอง เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ ถ้าจะรวมเลข นี่นะครับก็มีแค่สอง หกเจ็ดเก้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ ถ้าจะรวมเลข ก็มีแค่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ วงซะจะได้ดูง่ายๆ <coughs> มีแค่นี้นะครับ ก็คือ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้นะครับผมครับก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับผม ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมพูดแบบนี้เพราะ ป้องกันตัวเองด้วยหมายถึง หมายถึง ลืมเลย คือไม่มีใครทราบครับว่าลอตเตอรี่จะออกตัวไหนนะครับเนาะ มันก็เป็นเพียงแค่สูตรเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเท่านั้นนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งพี่อัน
มันหลุดมือ
<coughs> นะครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็ เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ อันเนี้ยผมซื้อร้อยกว่าใบแต่มีหกหนึ่งแค่ใบเดียวแต่รางวัลที่สอง ยังไม่ได้ตรวจครับผม เข้าข้างตัวเอง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับผมครับก็ขอฝากช่องนะครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผม เอาไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผมครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วช่วงนี้ผมก็ทำแม่พิมพ์กระถางด้วยนะครับแม่พิมพ์กระถาง ทำแม่พิมพ์กระถาง ที่หล่อแล้วก็ยังไม่ได้แกะแม่พิมพ์กระถาง นะครับ แม่พิมพ์กระถาง เป็นงานอดิเรกครับผมครับจุดพักของนักเดินทาง ครับผม สูตรนี้ก็มี ด้วยประการฉนี้ครับผมครับ สูตรเด่นล่างสูตรนี้น่าติดตามนะครับน่าน่าจับตานะครับ สถิติเขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดรวดนะครับแปดงวดรวด แล้วก็มาสองหลักสองงวดนะครับ มาสองหลักสองงวด งวดที่มีหกนะครับงวดที่มีหก มาสองงวดนะครับ งวดนี้ก็มีหก มาสองหลักนะครับงวดนี้มีหกมาสองหลักงวดนี้มีหกมาสองหลักนะครับ <coughs> เอ้างวดนี้ก็มาสองหลักนี่ สูตรที่มีหกมาสองหลัก เนี่ยครับ สูตรที่มีหก มาสองหลัก ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์คาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับผม งวดที่มีหก มาสองหลัก ก็จับตาดูเล่นๆขำๆนะครับเขาชนกันเองก็คือสองหกกับหกสองนะครับตามสูตรสองหก หกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง หกเจ็ดเจ็ดหกครับผม หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปตรวจรางวัลที่สองก่อนครับผมกราบขอบบุญขอบคุณ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนหลายๆครับผมครับ สวัสดีครับ